สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ลี่ steam นมให้ดูว่าลี่ steam นมแบบไหนนะคะ ที่ทำให้แบบการเทมันแบบ smooth ไหลลื่นดีนะคะ หลังจากที่ steam นมแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการ mix นมนะคะ หรือว่าการผสมน้ำนมกับกาแฟให้เป็นเนื้อเดียวกันเหมือนเราปูพื้นก่อนที่จะเริ่มต้นเทลาเต้อาร์ตค่ะ มาดูในแบบของลี่ว่าลี่ mix นมแบบไหนนะคะ มาดูเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนรอบนึง เพราะว่าลี่กลัวว่าตอนที่ลี่ทำไปด้วยแล้วพูดไปด้วยอะลี่อาจจะแบบลนลอกไปหน่อยแล้วพูดเร็วๆฟังไม่รู้เรื่องเนาะ อธิบายสั้นๆก็คือ พอเราได้ช็อตแล้วก็นมที่ steam แล้วมานะคะ เอียงแก้วนะคะมา 45 องศาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอียง pitcher จากนั้นนะคะ ยก pitcher ขึ้นสูง เพราะว่าเราไม่ต้องการโฟมนมแล้วก็ยกขึ้นสูงนะคะ แล้วก็หมุนวนเป็นวงกลม ข้อควรระวังคือระวังมันไปโดนตรงนี้ค่ะ แบบไปชนกับเขาเรียกอะไรอะผนังแก้วขอบแก้วอะไรเงี้ยข้างในเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดมันไปชนนะคะ มันจะเป็นสีขาวรบกวนแบบ crema สวยๆของเราข้างบนตอนที่เราจบลายนะคะ หมุนวนเป็นวงกลมให้อยู่ในน้ำกาแฟนะคะ หมุนวนไปเรื่อยๆยกขึ้นสูงนะคะ จากนั้นพอเราจะเริ่มลายเราค่อยเอาปาก pitcher นะคะ จุ่มลงไปใกล้ๆกับหน้ากาแฟแล้วก็เริ่มลาย ท่องไว้ว่ายกสูงเวลาเรา mix นะคะ แล้วก็พอจะเริ่มลายให้กดต่ำลงแล้วก็เริ่ม ครั้งที่แล้วนะคะลี่ทำเป็นลายหัวใจที่เป็น basic ให้ดูนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้ลี่จะทำเป็นทิวลิปให้ดูนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ ที่เราต้องระวังนะคะ เราระวังไม่ให้มันโดนผนังแก้วแล้วปุ๊บเนี่ยต้อง control นะคะ เส้นน้ำนมให้สม่ำเสมอกัน ไม่ให้มันเป็นการเทแบบกระเฉาะไปข้างหน้านะคะ ให้มันเป็นเหมือนแบบเราเทน้ำลงมาเป็นเส้นตรง แล้วก็ใช้น้ำนมแบบนั้นนะคะ น้ำหนักแบบนั้นหมุนวนนะคะ ระวังมันกระเฉาะ ถ้าเกิดว่าเรายัง control มือเราไม่ได้ มือเรายังแบบไม่เสถียรนะคะ ก็ลองไป ฝึกวนกับน้ำก่อนก็ได้นะคะ วนไปเรื่อยๆ ให้มันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางน้ำไปเรื่อยวนให้ได้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วค่อยมาทำกับนมจริงก็ได้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็เริ่มตรงกลางค่ะ หมุนวนเป็นวงกลม หมุน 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 หมุนอย่างนี้นะคะ โอเค พอเริ่มลายเราก็เอียงแก้วมาค่ะ ลูกที่ 1 2 3 แล้วก็ลูกสุดท้ายเป็นหัวใจนะคะ ลากจบ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ก็คือทิวลิปของลี่นะคะ ที่ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พยายามสุดๆแล้ว เพราะว่าไม่ได้เทนานค่ะ ก็คือในวันนี้นะคะที่จะมาบอกก็ให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์ได้นะคะ วันนี้นะคะขอบคุณเครื่องชงนะคะคอนติมันติคาโลนะคะจาก UCC K2 นะคะที่สนับสนุนนะคะ ให้ลี่ได้ทำคลิปสอนเพื่อนๆนะคะ หรือว่าไม่เรียกสอนดีกว่าเรียกแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในหลายๆคลิปที่ผ่านมาแล้วก็จะมีอีกต่อไปเรื่อยๆ และในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้สาธิตการทำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย